เรียนท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน ดิฉันนางสาวประภารัตยาธนิตะ ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกำแพงเพชร สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ขอนำเสนอผลงานเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเบกอวอร์ดครั้งที่ สิบสอง ประเภทสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านการบริหารจัดการยอดเยี่ยม ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกำแพงเพชร เตรียมความพร้อมให้กับคนพิการ ตั้งแต่แรกเกิดหรือแรกพบความพิการถึงอายุ สิบแปด ปี ด้วยบริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม Early Intervention โดยนำรูปแบบ สเปค เค พี พี Model เข้ามาใช้ในการทำงานและการบริหารจัดการ โดยเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ดำเนินขั้นตอนการทำงานตามวงจรคุณภาพ ขับเคลื่อนศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดกำแพงเพชร มีองค์ประกอบของรูปแบบในการบริหารจัดการสถานศึกษาดังต่อไปนี้
S Student P Participant E Environment C Community K Knowledge P Practice P Performance องค์ประกอบที่ หนึ่ง ด้านการบริหารงานตามบทบาท ภารกิจของสถานศึกษา ด้านคุณภาพผู้เรียน ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์การพัฒนาศักยภาพตามแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดห้าแปด ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเก้าจุดศูนย์แปด ซึ่งมีผลพัฒนาเพิ่มขึ้น คิดเป็นร้อยละ สิบสองจุดห้าศูนย์ ร้อยละ เก้าสิบสองจุดศูนย์ห้า ผู้เรียนมีสุขภาพกายที่ดี ร้อยละ เก้าสิบหกจุดศูนย์สอง ผู้เรียนมีสุขภาพจิตที่ดี ร้อยละ เก้าสิบสามจุดสี่สอง ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยมอันพึงประสงค์ ร้อยละ เก้าสิบสามจุดแปดแปด ผู้เรียนมีทักษะการสื่อสารเป็นอย่างดี ร้อยละ แปดสิบแปดจุดศูนย์เจ็ด ผู้เรียนมีความใฝ่รู้ มีทักษะในการแสวงหาความรู้และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ร้อยละ แปดสิบแปดจุดศูนย์เจ็ด ผู้เรียนมีทักษะการคิดอย่างเป็นระบบ ตัดสินใจแก้ปัญหาได้อย่างสมเหตุสมผล ร้อยละ เก้าสิบสามจุดหกศูนย์ มีทักษะในการทำงานร่วมกับผู้อื่น ผู้เรียนมีความสามารถในการแข่งขัน ได้รับรางวัลดีเด่นในระดับชาติ ครูบุคลากร มีทักษะการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีความมุ่งเน้นในการปฏิบัติงานเพื่อพัฒนาผู้เรียนและสถานศึกษา และเป็นแบบอย่างที่ดีในการปฏิบัติงาน อย่างดีเยี่ยม มีการวัดและประเมินผลที่มุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียนด้วยวิธีการหลากหลาย มีการพัฒนาสื่อ นวัตกรรม อย่างต่อเนื่อง นำภูมิปัญญาท้องถิ่น และแหล่งเรียนรู้มาใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เหมาะสม ครูและบุคลากรได้รับการส่งเสริมการประเมินวิทยาฐานะ หรือสวัสดิการอย่างทั่วถึง ได้รับการพัฒนาความรู้ในด้านต่างๆ อย่างต่อเนื่อง มีการพัฒนาผู้เรียนด้วยกระบวนการวิจัย ในการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนอย่างเป็นระบบ นอกจากนี้ครูและบุคลากรยังได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติ และได้รับรางวัลดีเด่น อาทิ รางวัลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมเหรียญทองระดับชาติจำนวน สามสิบแปด รายการ และรางวัลนวัตกรรมส่งเสริมคุณธรรมระดับจังหวัดจำนวน สอง รายการ ด้านกายภาพ มีการวางรูปแบบของอาคาร สิ่งก่อสร้าง และสภาพแวดล้อม โดยคำนึงถึงความปลอดภัย และความเหมาะสมในการใช้งาน High Function and Design และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เพียงพอกับการใช้งาน มีระบบสาธารณูปโภคในสภาพที่ใช้การได้ดี สภาพแวดล้อมเอื้อต่อการเรียนรู้ และมีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เป็นระเบียบเรียบร้อย คำนึงถึงความปลอดภัยเป็นสำคัญ มีข้อกำหนดมาตรการในการประหยัดพลังงาน พบว่าการใช้พลังงานและเชื้อเพลิงอยู่ในระดับที่เหมาะสม ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น สี่ ปีติดต่อกัน และรางวัลเกียรติบัตรระดับทอง สถานศึกษาเสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Happiness and Safety Practice ด้านการบริหารจัดการ มีการวิเคราะห์บริบทของสถานศึกษากำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และมีการปฏิบัติงานตามพันธกิจของสถานศึกษา ร่วมกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ให้เป็นไปในทางเดียวกัน ตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ มีการบริหารงาน งบประมาณโปร่งใส ตรวจสอบได้ ผู้บริหารมีภาวะผู้นำ และมีความสามารถในการบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ มีผลการปฏิบัติงานตามนโยบายของหน่วยงานบังคับบัญชา มีจำนวนผู้เรียนที่ได้รับการส่งต่อในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน สี่สิบหก คน คิดเป็นร้อยละร้อย สถานศึกษา มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ได้รับรางวัล ดังนี้ เกียรติบัตรสถานศึกษาที่มีความโดดเด่นในการประกันคุณภาพสถานศึกษาที่จะเกิดประโยชน์ และมีแนวปฏิบัติที่ดีในการส่งเสริมการพัฒนาคุณภาพการศึกษาของประเทศ จากหน่วยงานสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษาองค์การมหาชน รางวัลสถานศึกษาปลอดภัยดีเด่น สี่ ปีติดต่อกัน และรางวัลเกียรติบัตรระดับทอง สถานศึกษาเสริมสร้างความสุขและความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Happiness and Safety Practice เกียรติบัตรระดับยอดเยี่ยม ระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มสถานศึกษา สังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษกลุ่ม ห้า ด้านสื่อและเทคโนโลยีเพื่อการสอน มีการส่งเสริมการวิจัย พัฒนาสื่อเทคโนโลยีแก่ครูและบุคลากร รวมไปถึงการนำไปใช้ที่พอเพียงและทันสมัย สถานศึกษามีนวัตกรรม และเทคโนโลยีที่ทันสมัย และเหมาะสมกับการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียน ด้านความสัมพันธ์กับชุมชนและหน่วยงานอื่น เป็นแหล่งเรียนรู้โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง แหล่งศึกษาดูงาน กิจกรรมเสริมหลักสูตรของสถานศึกษา สถานศึกษามีส่วนร่วมในกิจกรรมของสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และกิจกรรมของหน่วยงานต่างๆ มีการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการจัดการศึกษาสำหรับคนพิการ จัดอบรมโครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาในศูนย์การศึกษาพิเศษ ด้านการบูรณาการกิจกรรมดนตรี สู่การพัฒนานักเรียนที่มีความต้องการจะเป็นพิเศษให้กับศูนย์การศึกษาพิเศษนำร่องจำนวน สิบห้า แห่ง องค์ประกอบที่ สอง ด้านการบริหารงานวิชาการของสถานศึกษา มีข้อมูลสารสนเทศที่ครอบคลุมในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาที่ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน มีการจัดเก็บอย่างเป็นระบบทันสมัย พัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีการนำไปใช้อย่างคุ้มค่า เผยแพร่ข้อมูลสารสนเทศของสถานศึกษาอย่างสม่ำเสมอและรวดเร็ว มีการพัฒนาห้องสมุดและห้องปฏิบัติการที่พร้อมต่อการเรียนรู้อย่างครบถ้วน มีแหล่งเรียนรู้และสภาพแวดล้อมภายในสถานศึกษาที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ส่งเสริมสุขภาพกาย อารมณ์ และจิตใจของผู้เรียนตามศักยภาพอย่างเหมาะสม มีการจัดทำและพัฒนาแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายตามจุดเด่น จุดที่ควรพัฒนา โอกาส และอุปสรรค รวมไปถึงความต้องการของชุมชน ดำเนินการตามแผนอย่างเป็นระบบอย่างต่อเนื่อง มีการติดตาม ตรวจสอบ และมีการจัดทำ มีการวัดผลประเมินผลความสำเร็จจากการดำเนินโครงการให้บรรลุเป้าหมาย และนำข้อเสนอแนะไปใช้ในการปรับปรุง และการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง มีงบประมาณเพียงพอในการบริหารจัดการ มีแผนติดตาม ควบคุมการใช้งบประมาณอย่างชัดเจน มีการจัดทำบัญชีการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบเป็นปัจจุบัน ตรวจสอบได้และมีประสิทธิภาพ มีโครงสร้างการบริหารอย่างชัดเจน เป็นปัจจุบัน มีการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรในโอกาสต่างๆ ส่งเสริมพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่องและทั่วถึง บุคลากรร้อยละร้อย มีความพึงพอใจต่อการปฏิบัติงานตามที่ได้รับมอบหมาย จากการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ใช้กระบวนการและรูปแบบที่เหมาะสม ส่งผลให้สถานศึกษามีความเหมาะสม และปลอดภัยต่อการให้บริการ ครูบุคลากรมีความรู้ความสามารถรอบด้าน ส่งผลให้ผู้เรียนมีการพัฒนาตามศักยภาพที่เหมาะสม อยู่ในสังคมพอเพียงได้อย่างมีความสุข ไม่เป็นภาระของผู้อื่น สามารถพึ่งตนเองได้